AML Box สวัสดีครับ วันนี้ผมได้กระเป๋าเครื่องมือช่างใบใหม่มา ใบนี้ Toughbuilt TB-CT-114 ขนาดกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่ มีขาตั้งวางได้ด้วยนะ ใช้งานได้หลายแบบ จะใช้เป็นสายสะพายแบบนี้ก็ได้ มี shoulder pad มาด้วยจะได้ไม่เจ็บไหล่ หรือว่าจะใช้เป็นคลิปเทคเอาไปติดกับเข็มขัดของ Toughbuilt ตรงนี้ด้านหลังแบบนี้เลยก็ได้ อันนี้เป็นจุดขายของ Toughbuilt เขาเลยนะ ระบบคลิปเทคของเขาเนี่ย ด้านหน้าผมเหน็บตลับเมตร Stanley Control Lock ตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้มันจะเป็นตะขอโลหะ ทำสี powder coat สีดำมาอย่างดีเลย ตะขอตรงนี้เราจะประยุกต์เอา belt clip ของสว่านหรือไขควงกระแทกไร้สายมาเหน็บแบบนี้ก็ได้ ไม่หลุดนะครับ แน่นหนาเพียงแต่ว่ามันอาจจะหนักสักหน่อย เพราะฉะนั้นก็เอาไว้เก็บพวกของเล็กๆน้อยๆตลับเมตรจะดีกว่า ตรงนี้เหมือนเป็นโซ่เนาะมันเอาไว้เก็บพวกเทปพันสายไฟ เทปพันท่อ ช่องถัดมาด้านหน้าผมก็เก็บมีด 2 in 1 ของ Toughbuilt จริงๆ ผมยกให้เป็น 3 in 1 เลยนะ ตัวนี้ใครสนใจผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะ คลิกดูที่วิดีโอเก่าๆได้เลย มันเป็นทั้ง scraper แล้วก็เป็นทั้งคัตเตอร์ ตัวนี้ดีมากแนะนำควรมีติดไว้ ตรงท้ายใช้งัดฝาสีได้ด้วยนะแล้วก็ตรงนี้เป็นไขควง DeWalt ปากแบน ก้านเดียว แล้วก็ คีมเอาไว้คีบเอาไว้ตัดเล็กๆ น้อยๆ ด้านข้างตรงนี้ผมเก็บตัวข้อต่อ 90 องศา รุ่นมีไฟ LED ตัวนี้มีประโยชน์มากเล็ก ช่องเก็บพอดีเดะยังกับออกแบบมาเพื่อกันและกัน แล้วก็มี safe 2 ชั้นนะ มีเวลโครตีนตุ๊กแก safety 2 ชั้นเลย ล็อกแล้วล็อกอีก มั่นใจได้ว่าไม่หลุด ช่องใกล้ๆกันมีฝาปิด เปิดออกมาข้างในก็จะเป็นเลเซอร์ DeWalt ตัวนี้ วัดนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆภายใน indoor เนาะ outdoor อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มาอีกด้านหนึ่งด้านนี้ผมก็จะเก็บบรรดาพิก้าทั้งหลาย ตัวนี้เป็นพิก้าดินสอกดอะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นไขควงกระแทกเวสเซลไขควงตอกไขควงตอก ตรงนี้ก็เป็นพิก้าบิ๊กเป็นหัวใหญ่ อันนี้ผมใส่ไส้สีขาวไว้เวลาขีดเหล็กอะไรมันจะได้มองเห็นง่ายๆ แล้วก็หมุนมาอีก ช่องข้างใน เก็บได้อีกเพียบเลยนะ แล้วแต่เราจะดีไซน์เลย ตรงนี้ผมก็เก็บไม้บรรทัดชิบะอันนี้ก็เหมือนชิ้นโปรดผมเลยแล้วก็มีอะไรข้างในนี้อันนี้ดอกสว่านกระแทกการเฮกของดีวอลเก็บไว้ใส่เข้าไปในช่องนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นไขควงเช็คไฟตัวเล็กเนาะ มีประแจ17มิลลิเมตรอันนี้เราไว้เปลี่ยนดอก trimmer ของเราเตอร์ตรงนี้ก็มีช่องกลางนี้ผมเก็บไขควงดีวอลหลายขนาดหลายไซส์เนาะ ทั้งหัว PS แล้วก็หัวสล็อตตัวสั้นตัวกลาง ว่าเวลาใช้งานก็จะใช้ตามหน้างานเนาะมันก็จะไม่ใช้ที่